สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน วันนี้ง่ายๆ Channel นะครับจะมาคลายข้อสงสัยนะครับแอป Mymo ธนาคารออมสินนะครับที่มีเมนูเพิ่มเติมที่ชื่อว่า Mymo secure plus เพื่อนๆที่ใช้แอป Mymo ธนาคารออมสินอยู่นะครับก็น่าจะเห็นเมนูใหม่นี้นะครับที่ชื่อว่า Mymo secure plus นะครับเราอาจจะสงสัยว่าเมนูนี้มันมีไว้ทำอะไร เราจำเป็นต้องสมัครไหม มันมีข้อดีและข้อเสียอย่างไร วันนี้นะครับเราจะมาคลายข้อสงสัยกับง่ายๆ Channel ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เมนูใหม่นะครับ Mymo secure plus นะครับเอาไว้สำหรับป้องกันโอนเงินออกจากบัญชีไปยังบุคคลอื่นนะครับเพื่อป้องกันมิจฉาชีพเข้ามาแฮ็กข้อมูล แล้วก็โอนเงินออกจากบัญชีไปยังบุคคลอื่นนะครับหรือเราจะพูดง่ายๆว่าโอนเงินเข้าบัญชีม้านั่นเองนะครับแล้วก็เกิดความเสียหายนะครับแต่เราสามารถโอนเงินภายในบัญชีธนาคารออมสินของเราได้นะครับสูงสุดวันละไม่เกิน สิบ ล้านบาทนะครับหรือว่าบัญชีตนเองต่างธนาคารสูงสุดวันละไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับซื้อสลากดิจิทัลสูงสุดไม่เกินวันละ สิบ ล้านบาทนะครับถอนเงินโดยไม่ใช้บัตรสูงสุดวันละไม่เกิน ห้าพัน บาทนะครับชำระสินค้าบริการเฉพาะบิลกลุ่มสาธารณูปโภคเติมเงิน Easy Pass สูงสุดไม่เกินวันละ ห้าพัน บาทนะครับถามว่าเราจำเป็นต้องสมัครไหมถ้าเราไม่ใช้แอป Mymo โอนเงินไปยังบุคคลอื่นเราควรสมัครเอาไว้นะครับเพราะว่าเราสามารถสมัครผ่านแอป Mymo ได้เลยนะครับแต่ถ้าเราใช้แอป Mymo โอนเงินเป็นประจำไปยังบุคคลอื่นหรือโอนเงินนิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้เราไม่ควรสมัครเอาไว้นะครับเพราะว่าถ้าเราสมัครแล้วเราไม่สามารถตั้งค่าให้มันกลับคืนมาเหมือนเดิมด้วยตัวเองได้นะครับถ้าเราต้องการใช้แอป Mymo กลับมาใช้ได้เหมือนเดิมโอนเงินไปยังบุคคลอื่นได้นะครับเราต้องไปแก้ไขที่ธนาคารนะครับไม่สามารถแก้ไขผ่านแอป Mymo ได้ด้วยตัวเองนะครับช่วงนี้นะครับธนาคารออมสินมีการปรับเปลี่ยนแอป Mymo ใหม่นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับเพื่อนๆอาจจะเข้าแอปไม่ค่อยได้ช่วงนี้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีคำถามให้กดคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ง่ายๆ Channel ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อชมคลิปใหม่ๆที่มีสาระประโยชน์ดีๆนะครับจากง่ายๆ Channel ของเราด้วยนะครับสวัสดีครับ